ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เนาะ ครับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิม FC บอกว่าไปติดตามดูงานขยายสนามบิน หรืออาคารจอดรถ หรือสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่น ที่ต่อเติมใหม่ ที่จะทำใหม่ขยายใหม่อยู่ตอนเนี้ย ที่อาคารเก่านะครับ อาคารใหม่นี่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์หมดแล้ว เปิดบริการประชาชนเรียบร้อยแล้ว แต่อาคารเก่าที่จะทำใหม่นะครับ เป็นจั่งใดแน่ เพิ่นว่า ให้ Winya ไปติดตามให้ผมแน่ ท่านว่า ครับ เดี๋ยวจัดให้เลย ตอนนี้อยู่ที่สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนี่แหละครับเนาะ นี่แหละครับเนาะ เดี๋ยว Winya จะพาไปเบิ่งเด้อนะครับ เป็นจั่งใดแน่นะครับ ไปติดตามไปดูนะครับ ตอนนี้รถกำลังจะออกมาเยอะ เพราะว่าเครื่องเพิ่งจะลงเมื่อกี้นี่เองนะครับ เครื่องเพิ่งจะลงเมื่อกี้ Winya ขับรถออกมาได้เห็นเครื่องลงพอดีเลยนะครับ อ้าว Winya จะไปดู โอ้ ไดโนเสาร์หันตูดมาให้ทำไมเนี่ยนะครับ นี่ขาออกก็ออกไปนี่เลยเด้อ Winya จะวนไปดูให้ FC ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นจังใดแน่นะครับเนาะ รถก็เข้ามาเรื่อยๆ นะครับเนาะ เข้ามาเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าเครื่องกำลังลงนะครับ กำลังลงเอาผู้โดยสารออก ขาเข้ามานะครับ ขา เอ๊ะ เขาเรียกว่าขาออกขาเข้านะครับ ถ้าเกิด FC จะมาส่งผู้โดยสารก็เข้าตรงนี้ไปเลยนี่เห็นไหม ตรงมุมนี้ตรงไป Winya ขึ้นด้านบนโน้นนะครับ เป็นยังไงบ้างไปดูกัน ปึ๊บปึ๊บนะครับ ขึ้นชั้นบนเลยเด้อ Winya จะขึ้นชั้นบนเลยเด้อนะครับ ผู้โดยสารขาออก ผู้โดยสารขาเข้า นี่ขาออกก็อยู่ด้านนี้ ไป Winya ไปดูซิเป็นยังไงบ้าง ปรื๊ด ขึ้นชั้นบนสูงสุดเลยนะครับเด้อ อยากขึ้นสูงสุดเลย นี่ สนามบินเราอยู่จุดนี้แหละนะครับนะ เดี๋ยว Winya ไม่เป็นไร ให้เขาลงก่อน ผมก็จะขับตรงไปก่อนเนาะ นี่เห็นไหม อาคารที่จะสร้างใหม่เห็นไหม กำลังทำอยู่เห็นไหมครับ นี่เขาบอกอันตรายนี่แหละ เขตก่อสร้างนี่แหละเนอะ เห็นไหมฮะ ต่อเติมมาจากที่เดิมนะครับ นี่ต่อเติมจากที่เดิมออกมานะครับเนาะ เพื่อนเห็นไหม เขากั้นไม่ให้เห็นเนาะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็ขออภัยอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ คืองานก่อสร้างใหม่ทั้งหมดเลย แต่เขาไม่ให้เข้าไปนะนี่ อาคารก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่อยู่นะครับ อาคารก็ยังอยู่นะ ไม่รู้ว่า ยังไงนะครับ นี่อาคารจอดรถเก่าเนาะ มีอาคารเก่าๆ อยู่ตรงนี้เด้อ นี่เห็นไหมนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าทำยังไงเนาะ นะครับ เดี๋ยว Winya จะไปดูก่อน ขยาย น่าจะขยายรันเวย์นู่นนะ รันเวย์นู่นนะครับ เรื่องด้านบนนี้ยังไม่เห็นขยายเลยนะครับ ก็ยังไม่เห็นขยายนะครับ นะครับ ยังไม่เห็นรายละเอียด เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขากั้นไว้นะครับ กั้นไม่ให้เราเข้าไปด้านในเนาะ นะครับ ก็ขออภัยที่จะเข้าไปดูด้านในไม่ได้เนาะ เอาเฉพาะด้านล่าง เดี๋ยวลงไปด้านล่างดูก่อนว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเนาะ มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่นะครับเนาะ ครับ Winya กะตีรถออกมาเกินนะครับเนี่ย ตีรถออกมาที่หน้าอาคารผู้โดยสารก่อนเด้อนะครับ เอ้ย บ้านพักเจ้าหน้าที่ ด้านในจะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่เนาะ ไดโนเสาร์สองตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับเนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลย เห็นไหม ก็ยังพาลูกมาหากินอยู่แถวนี้แหละนะครับ นี่นะครับ อาคารอย่างที่ Winya บอกว่าอาคารมิกกี้นี่นะครับ ยังเข้าดูไม่ได้นะเพื่อนๆ นะ ขออภัยมากๆ คือขออภัยมากๆ คือยังไงอ่ะ มันเข้าดูไม่ได้นะครับเนาะ Winya ไม่สามารถเข้าดูได้ เอ๊ะ รถจอดอยู่ริมนี้จอดทำไมเนาะ ไม่เข้าใจนะครับ Winya ไม่เข้าใจ เอ๊ะ ถนนเส้นหลักที่จะตรงไปเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังทำอยู่นะ นะเพื่อนๆ นะ เนี่ย ยังไม่เสร็จดีนะครับ เนี่ยยังเห็นไหม เนี่ยตัวอาคารใหม่ ตัวใหม่นะ ตัวนั้นนะ ใช่ไหม ทำเสริมใหม่อยู่แล้วนะครับ สะพานลงจากชั้นสูง ชั้นบนลงมา ก็ลงมาตรงนี้ ชั้นล่างนะครับ เข้าไม่ได้นะเพื่อนๆ นะ ต้องขออภัย FC มากๆ นะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้เนาะนะครับ ถนนตรงที่อย่างที่เห็นเนี่ย ตรงไปเนี่ย ปกติจะให้ตรงนั่นแหละนะครับ ยังไม่เสร็จนะเนี่ย ยังก่อสร้างยังอยู่นะ ยังสร้างกันอยู่นะครับ นี่ ยังเทอยู่นะครับ ยังเทถนนอยู่นี่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ขอฝากถึง FC ที่เข้ามาสนามบินเด้อ ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ ก็ไม่นานหรอกครับ น่าจะช่วงปีใหม่นี้เปิดแน่นอน เปิดให้บริการประชาชนแน่นอนนะครับนะ เนี่ย นะฮะ ไม่นานหรอกนะครับเนาะ นะครับ แต่ต้องใช้เส้นเดิมไปก่อน แต่ขอให้ระมัดระวังเนาะ นะครับ นี่นะครับ เข้าไม่ได้เด้ออาคารที่ว่าต่อเติมใหม่ อาคารเก่าต่อเติมใหม่นั่น Winya ไม่สามารถที่จะเข้าไปพา FC เข้าไปดูได้นะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขากั้นเอาแผ่นกั้นไม่ให้เราเข้าไปนะครับเนาะนี่ยังมีงานก่อสร้างอยู่ยังมีสังกะสีกั้นอยู่ ถนนที่เส้นตรงนั้นก็ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ เราต้องมาใช้เส้นเดิมอยู่นี่เห็นไหมนะครับเนี่ยยังเส้นเดิมอยู่นะครับนี่เนี่ย Winya อยู่บนทางด่วนตรงนี้แหละนะครับนะนี่เห็นไหมครับ นี่อาคารใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนนะครับ สังเกตไหมคือ Winya ขึ้นเมื่อกี้ขึ้นมานี่เลย ขึ้นสะพานเส้นนี้ ขึ้นไปโน่นชั้นบนโน้นนะครับ ชั้นล่างเส้นที่สองเนี่ย ก็เข้าไปอาคารเหมือนกัน แต่เขาบอกอาคารขาเข้ากับขาออก เพื่อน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 ลองนึกดูนะครับ ขาเข้าน่าจะเครื่องบินนะคือ FC Winya ถ่ายคลิปมีอยู่คลิปหนึ่ง แล้ว FC คอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอก Winya ว่า อาคารขาเข้าหมายถึงว่าคนนั่งเครื่องจากที่อื่นนะครับ จากที่อื่นมาเข้าสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่น ขาออกก็หมายถึงว่าพี่น้องที่จะเดินทางจากสนามบินขอนแก่นบินออกไปนะครับ อันนี้ข้อมูลที่ FC คอมเมนต์มานะครับ คือ Winya ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะ คือ Winya ไม่รู้ว่าคำว่าขาออก Winya คิดว่าขาออก เป็นขาออกหมายถึงออกจากสนามบินออกมาใช่ไหมที่แรก Winya คิดว่าขาออกออกจากสนามบินออกมา แต่ไม่ใช่ FC บอกว่าขาออกก็คือออกจากเมืองขอนแก่นสนามบินเมืองขอนแก่นออกไปที่อื่นถูกไหมฮะขาเข้าก็คือเข้ามาจากที่อื่นมาลงเครื่องที่สนามบินนานาชาติขอนแก่น เข้ามาในตัวเมืองขอนแก่น อันนี้ถูกต้องไหมครับ ถ้าเกิด FC คนไหนทราบนะครับ ก็ Winya ก็ขอออกคอมเมนต์เน้นๆอีกสักครั้งนะครับ Winya อาจจะไม่รู้Winya ไม่รู้จริงๆพูดตรงๆนะคือ Winya ไม่รู้จริง ๆนะครับ คืออาคารผู้โดยสารขาเข้า Winya คิดว่า คนที่อยู่ขอนแก่นเนี่ยเข้ามาในสนามบินแล้วบินออกไป ที่แรกคิดอย่างนั้น ขาออกก็คือออกนะครับ ครับ Winya ก็ไม่ได้รู้เนาะ Winya ไม่รู้จริงๆ ก็ถาม FC จริงๆ FC บอกตรงๆ Winya ก็จะมาเล่าให้พี่น้องที่ติดตามฟังนะครับเนาะ ให้ฮู้นำกันเนาะ ก็คือผู้โดยสารขาออก หมายถึงว่าออกมาจากสนามบิน ออกขอนแก่น สนามบินขอนแก่นออกไปนะครับเนาะ ขาเข้าก็คือพี่น้องที่มาจาก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมาเข้าสนามบินเมืองขอนแก่น นั่นคือขาเข้า Winya ก็ยังงงอยู่ ตอนแรกมาส่ง เอ้ย มาส่งผู้โดยสารเขาบอกว่าผู้โดยสารขาออก Winya ก็ไปขึ้นไอ้ตรงขาออก ก็ไปเดินลงไปหาไอ้ที่ซื้อตั๋วสมัยนั้นนะครับนะ ก็ถ้า FC คนไหนคอมเมนต์นี้ Winya อีกทีหนึ่งนะครับ จะได้มีข้อมูล จะได้มีข้อมูลแน่นๆ นะครับ คือ Winya ไม่อยากไปสอบถามในเจ้าหน้าที่ เพราะเจ้าหน้าที่คงจะไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเราละเอียดปานนั้น เอาที่พี่น้อง FC Winya ที่ติดตามนี่แหละนะครับ ลองคอมเมนต์ให้ Winya ทราบเนาะ ให้รู้กันนะครับเนาะ เพราะ Winya ก็ไม่ได้รู้ซะทุกเรื่องนะครับเนาะ ยังไงก็ขออภัยถ้าพูดอะไรผิดไปนะครับ ให้ข้อมูลพี่น้องผิดไปอย่างเงี้ยนะ Winya ก็ไม่ได้รู้ เครื่องยังไม่เคยนั่งเลยสักครั้งเลย พี่น้องก็ลองคิดดูใช่ไหม Winya ยังไม่เคยนั่งเครื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาข้อมูลจากพี่น้อง FC ที่ผู้ติดตามนี่แหละเนาะ ให้ทราบนะครับ เนี่ยอาคารเนี่ยที่อาคารเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ย อาคารเนี้ยที่เปิดใช้อยู่ตอนนี้นะครับ นะ เนี่ยรถหนักก็ยังมาทำงานอยู่นะครับ แสดงว่ายังมีการทำงานปันไปเรื่อยๆ อยู่นะครับนะ ครับ Winya ก็อยากให้ FC รู้หลายๆ เรื่อง เพราะ Winya เราไม่รู้เองหรอกนะ ทุกอย่างเราไม่รู้อะ คือพี่น้องเราไม่รู้ เราควรจะถามบุคคลเนาะ ถูกไหมครับ เราไม่รู้ควรจะถามเขา ถามบุคคลนั้นที่เขารู้ เราไม่รู้เราบอกว่ารู้ แล้วเราจะรู้ไหมล่ะนะครับ ผมเชื่อได้เลย ถ้าเราไม่รู้เราบอกว่ารู้ ยากครับ เราไม่รู้หรอกในสิ่งนั้น ถ้าเรารู้อยู่ แต่เรารู้ไม่จริง เราอยากได้ข้อมูลเต็มๆ เราก็ไปสอบถามอีกครั้งหนึ่งก็ได้นี่ ใช่ไหมครับ นั่นแหละ Winya ก็เลยบอก FC ว่า ถ้าพี่น้อง FC คนไหนทราบรายละเอียดนะครับ ช่วยบอก Winya ที FC ต้องขออภัยนะครับที่ว่า ที่บอกว่าไปดูอาคารที่ต่อเติมให้หน่อยที่อาคารเก่าต่อเติมใหม่นั่นนะครับ ครับ Winya ก็จะ ไปแล้วมันไปไม่ได้เข้าไม่ได้ เพราะว่าเขามีกั้นเอาสังกะสีกั้นเลี่ยมหมดเลย นะครับเนาะ ครับ Winya ก็ต้องขออภัยมากๆนั่นแหละเราต้องขอโทษมากๆเนาะเนี่ยดูที่สนามบินรถเข้ารถออก ถ้ามาสนามบินขอนแก่นเด้อไม่ต้องห่วงว่ารถเยอะ นะครับ รถเยอะแต่ว่าแท็กซี่บริการเราก็แยะนะครับ ไม่ต้องกลัว นะครับ ผมเพิ่งจะรู้นะครับ ว่าสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นเนี่ย เขามีรถให้บริการด้วยนะ สมมติว่าพี่น้องเดินทางมาจากกรุงเทพหรือมาจากที่อื่นไกลๆเงี้ยนั่งเครื่องลงใช่ไหม แต่เราไม่ได้ขับรถมาเองถูกไหมครับ เรามาลงปุ๊บเราจะต้องการ นำรถไปใช้ ก็ลองติดต่อดูที่สนามบินนี่แหละมีนะครับ มันมีงานบริการแบบนี้นะครับ Winya ก็เพิ่งจะรู้นะ ที่แรก Winya ก็ไม่รู้หรอกว่ามีบริการแบบนี้ด้วยให้ประชาชนที่นั่งรถ นั่งเครื่องมาลงขอนแก่น แล้วมีรถ ให้บริการที่นี่หมายถึงว่าขับไปเองเลยรถให้บริการเนาะ บริการประชาชนที่เดินทางมาไกลๆแล้วนั่งรถต่อเข้าไปอีกแบบนี้นะครับ ออกไปต่างจังหวัดไกลๆแบบนี้นะครับเนาะ ครับ Winya ก็เพิ่งจะรู้นะ ก็เป็นเรื่องดี คือไม่ได้ขับรถมาเองใช่ไหมนั่งเครื่องมาลงปุ๊บลงมาก็สอบถามเจ้าหน้าที่ติดต่อรถ มีรถ อยู่ที่สนามบิน ให้เรานะครับ ให้เราขับไปต่อได้เลยอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ครับก็ดีนะครับเนาะก็เป็นเรื่องดีอีกแนวหนึ่งนะพี่น้องเนาะ Winya บ่ฮู้ได้ฮอดสิฮู้เนาะรู้ยังไงก็ คนที่ เขามาจากกรุงเทพ นะครับ เขาบอกว่าอ้าวทำไมรีบกลับล่ะเขาก็มีงานด่วนอยู่ที่โน่น เอามายังไงเขาบอกนั่งเครื่องมาลงขอนแก่น เอาเรามาเข้ามาที่บ้านผมได้ไงเขาก็บอกว่าเขาเอารถที่สนามบินมา น่าจะเช่าอะไรอย่างเงี้ยครับเช่าบริการเนาะ ครับผมก็ดีอีกเรื่องหนึ่งเนาะ อันนี้ Winya ก็ ไม่รู้ว่ามีบริการแบบนี้ด้วยนะครับเนาะครับ Winya ก็ขออภัย FC ที่บอกให้ไปดูสนามบินขอนแก่นนานาชาติเมืองขอนแก่นที่ว่าขยายใหม่ทำใหม่นั้นนะครับเข้าไม่ได้เนาะไม่สามารถที่เข้าไป ดูข้างในได้เพราะเจ้าหน้าที่เขาเอาสังกะสีกั้นปิดเลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ให้กำลังแรงใจ Winya ไปเรื่อยๆว่าจะให้ไปดูอะไรชมอะไรนั้นค่อยไปดูกันเรื่อยๆนะครับเนาะที่สนามบินนานาชาติถ้าอากาศ ศยานนานาชาติขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น International นั่นนะครับ Airport นั่นแหละครับ นะ ครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมาก ขอให้ FC ให้กำลังใจกันต่อไป ติดตามคลิป กดไลค์กดแชร์ ถ้า FC มาชมใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ เด้อ เพื่อแจ้งเตือนให้ FC รู้ ถ้ามีคลิปใหม่ๆ จะได้ชมก่อนเพื่อน คลิปนี้สวัสดีครับ